ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์อีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้ตั้งใจมาช้อปปิ้งเลย รอบนี้กะว่ามาชิลๆนะคะ แต่เราก็ได้ของมานี่ถุงถุงเท่านี้เลย เออ แต่ถุงนี้ก็ไม่ฟรีนะคะ ของฟรีไม่เคยมีที่นี่อยู่แล้วนะคะ ถุงนี้ถ้าจำไม่ผิด ยี่สิบ ดอลลาร์ฮ่องกงดอลลาร์นะคะ ก็ต้องเสียเงินนะคะ ซึ่งลายก็เป็นลายช่วงนี้อะที่เราฮิตกันก็คือเป็นร้อยปีนั่นเอง ได้ถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่ลักษณะเหมือนถุงโชคดีในนี้นี่คือมีอะไรบ้าง เริ่มจากเริ่มจากอย่างแรก <laughs> ขวดน้ำไม่ต้องตามหาในดิสนีย์นะ อันเนี้ยมีที่เซเว่น <laughs> มีที่ทุกๆเซเว่นในฮ่องกง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะไม่ได้ถูกล่อลวงด้วยลวดลายอะไรบนขวดน้ำนี้นะคะ มันถูกล่อลวงด้วยสิ่งนี้นะคะนี่ พี่เขาจะมาเป็นคู่อย่างนี้เลย แพ็คมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเห็นเจ้าเจ้าหน้าเจ้าหญิงก่อนเลยนะคะ มันจะมาอย่างนี้คู่กันนะคะ ซึ่งเอ่อตอนนี้เหมือนจะมีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อสองชุด หนึ่งร้อยสิบแปดฮ่องกงดอลลาร์ อย่าเสียรู้แบบเรา พนักงานไม่ยอมบอกเราซื้อไปทีละสามตัว <laughs> ตอนแรกเจอน้องแค่สามตัวอะหยิบก่อนเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวหาไม่เจอนะคะ ก็เลยแบบอ่ะได้เจ้าหญิงมาสามตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปซื้อเพิ่มอีกสามสุดท้ายทำไมฉันไม่ซื้อทีละสองเนาะอ่ะก็สองตัวนะคะหนึ่งร้อยสิบแปดฮ่องกงดอลลาร์นะคะนี่เราซื้อมาทั้งหมดหกตัว น่ารักมากอ่ะ ถือไม่หวัดไม่ไหวอ่ะดูก่อนนี่อันนี้มีสี่ตัวสี่ตัวแล้วนะคะ แล้วก็มีอีกสองตัวนี้ นี่ ซื้อมาไม่ครบนะคะ ซื้อครบก็คงเหลือตังค์ไม่พอมาช้อปปิ้งในดิสนีย์นะคะก็ได้มาหกตัวก่อนนะอ่ะเดี๋ยววางไว้ข้างนอกหกตัวหกตัว อืม น้ำก็ไม่ต้องถามนะว่าไปอยู่ไหนก็กินกินซะไหนๆก็ซื้อมาแล้ว ถึงแม้จะรู้สึกเหมือนซื้อของฝากมากกว่า เอ้ยของแถมมากกว่านะคะ มากันต่อ สิ่งนี้บอกเลย ไม่ซื้อไม่ได้ มันดีมาก มันดี ดีที่สุด อันนี้เป็น เอ่อ ที่ล้างมือ อ่า เป็นแบบโฟมนะคะ ซึ่งปั๊มออกมามันก็จะเป็นลายแบบมิกกี้เมาส์อ่ะ เป็นโฟมนุ่มๆมิกกี้เมาส์ จริงๆเคยซื้อที่โตเกียวดิสนีย์มาแล้ว แต่ว่าก็คืออันนี้เรามาเจอ ไม่ไม่แน่ใจว่ามีขายเฉพาะที่นี่หรือเปล่านะคะ ก็คือเจอเป็นลายอันนี้ ลายร้อยปี ก็ต้องมีอีกนั่นแหละ <laughs> บอกเลยก็ต้องมีอีกนะ ไม่หรอกคือซื้อไปแล้วแล้วใช้แล้วเฮ้ยชอบชอบมาก เพื่อนๆหรือแบบใครมาที่บ้านก็คือกดกดเล่นกันกระจุยนะคะ ก็เลยซื้อมาอีก แล้วมันก็ราคาไม่แพง อันนี้อยู่ที่ ห้าสิบเก้าฮ่องกงดอลลาร์นั่นเองนะคะ ไม่แพงเลย แล้วก็น่ารักมากนี่เป็นลายร้อยปี คิดว่าหลังจากนี้ก็ไม่น่าจะมีอีกนะคะ ก็ก็ต้องซื้อไว้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามาพักในโรงแรมฮ่องกงเราก็เลยมีคูปองลดนะคะอีกสิบดอลลาร์ก็เลยเหลือแค่สี่สิบเก้าคุ้มมากคุ้มมากสี่สิบเก้าดอลลาร์เท่านั้นนะคะไม่ต้องไปแปลงเป็นเงินบาทเดี๋ยวรู้สึกว่าแพง <laughs> มันเป็นของที่ถูกที่สุดแล้วใช่ไหมน่าจะถูกที่สุดแล้วในถุงนี้บอกเลย <laughs> นะคะอ่าไปกันต่อไปกันต่อนะคะไปที่โซน ขนมบ้างขนมช่วงนี้นะคะมันก็จะจะบอกว่าที่ฮ่องกงเนี่ยเขาจะฮิตเจ้าดัฟฟี่กันนะคะอันนี้เราก็มีขนมช่วงนี้ก็จะมีขนมที่เป็น Duffy and Friends ครบเลยรวมถึงตัวใหม่ด้วยที่เป็นลินดาเบลนะคะก็คือมีหมดทุกตัวเลยแล้วก็จะได้เป็นกล่องอย่างนี้อันนี้จะเป็นคุกกี้นะคะราคาเก้าสิบเก้าฮ่องกงดอลลาร์เท่านั้นอ่าอันนี้ซื้อที่โรงแรมหรือว่าซื้อที่ใน park ก็มีเหมือนกันนะคะ นี่น่ารักน่ารักมากข้างในเป็นคุกกี้นะคะ แล้วเราก็มีอีกขนมขนมขนม อันนี้เป็นแบบลาย ลายแบบมิกกี้เมาส์เนาะเออที่เป็นเป็นเป็นเวอร์ชั่นตัวเล็กๆอะค่ะอันนี้อันนี้ราคาเท่ากันกับเมื่อกี้นะคะก็คือเก้าสิบเก้าฮ่องกงเหมือนกัน อ่า เป็นอย่างนี้กล่องกล่องเหล็กนะคะคุกกี้เหมือนกัน คุกกี้ยังไม่หมดนะคะคุกกี้ยังไม่หมดนี่ เป็นแพ็ค <laughs> ใครที่แบบว่าเอ๊ ตัดสินใจไม่ได้อยากหาของฝากนะคะอันนี้หยงแนะนำเลยนะคะปกติหยงก็ชอบซื้ออะไรที่มันเป็นแบบนี้นะคะซื้อเป็นขนมเป็นแบบเป็นแพ็ค แบบหลายๆลายนะคะก็จะได้ไม่ต้องไปคิดนะคะว่าเฮ้ยเออเพื่อนจะเอาลายไหนไปสุ่มกันเอง <laughs> นะอันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าดอลลาร์เท่านั้นถูกกว่าอย่างนี้นะคะแล้วซื้อแยกๆมันก็จะเป็นกล่องใหญ่เนาะอันนี้กล่องเล็กหน่อยเป็นของฝากได้นะคะเป็นคุกกี้เหมือนกันจะเป็นรสสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าฮ่องกงเท่านั้นตกก็กล่องละประมาณห้าสิบดอลลาร์เนาะก็ไม่แพงมากลายน่ารักด้วยเป็นกล่องเล็กเหมือนกันนะคะ อ่าโซนขนมยังไม่หมดนะคะโซนขนมยังไม่หมดยังมีอีกนี่ขนม อันนี้น่ารักมาก นี่อยากได้เองอยากได้สักอันนึงอันอื่นก็ฝากเพื่อนได้นะคะมันก็จะเป็นกล่องเหล็กเหมือนกันแต่ว่ากล่องอ่ะมันเป็นซิปด้วยแล้วก็เป็นแบบพวงกุญแจแล้วก็เป็นแบบเจ้าหญิงครบเลยนี่มีตั้งแต่อะไรอะเบลนะคะเจ้าหญิงเงือกก็มีราพันเซลนะคะมีครบเลย ด้านหน้าเป็นหน้าเจ้าหญิงเนาะด้านหลังเป็น เป็นเหมือน motto motto ของแต่ละองค์หญิงนะคะน่ารักมากดีไซน์ข้างในจะเป็นขนมนะคะเป็นลูกอมรู้สึกจะเป็นลูกอมอะไรอะลูกอมมะนาวนะคะเลมอนเนดอ่า อันนี้นะคะทั้งแพ็คตกอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า ฮ่องกงดอลลาร์นะคะหารเฉลี่ยออกมาก็น่าจะอยู่ที่อันละเท่าไหร่อ่ะ สี่สิบไหม สี่ หก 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 สามสิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ อ่ะ เกือบสี่สิบละกัน เกือบสี่สิบ ก็ ก็ไม่แพง อ่ะ เป็นของฝากได้ เออ ขนมหมดยัง ขนมหมดยังนะ ขนมหมดยัง ขนมน่าจะหมดแล้วนะคะ ต่อมานะคะ มาดูของที่ปกติเนี่ยหยงจะชอบซื้อกลับไปที่บ้านทุกครั้งนะคะ ก็คือแม่เหล็กนะคะ ซึ่งรอบนี้มันก็คือมีแม่เหล็กที่เป็นแบบร้อยปีออกมา ก็ต้องอ่านสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเคยซื้อที่เป็นแม่เหล็กของฮ่องกงไปแล้ว อ่า เป็นที่ระลึกเนาะ อันนี้ก็เลยเป็นซื้อแม่เหล็กร้อยปีกลับไปนะคะ มันก็ร้อยปีมีครั้งเดียวเนาะ ก็ต้องมีของของแบบนี้มันก็ต้องมีนะคะ ก็ชอบแบบเหมือนเป็นที่ระลึกในแต่ละครั้งที่เราไป แล้วก็ไปติดที่ตู้เย็นนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่ตามหาเลย ตามหาตั้งแต่ไปที่ที่ญี่ปุ่นแล้วนี่ขนาดตั้งใจไม่ซื้ออะไรเลยนะ ไม่ตั้งใจซื้ออะไรเลย จริงๆอยากมาตามหาอันนี้อันเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นสมุดสะสมเหรียญ คือเวลาที่ไปที่ปาร์คเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นหรือที่ฮ่องกงหรือที่อื่นเนี่ย มันจะมีให้เราแบบไปไปกดเหรียญได้นะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นแบบธีมร้อยปีก็เลยไปกดมาเหมือนกันนี่เป็นเหรียญร้อยปีนะคะ ถ้าเป็นที่ฮ่องกงก็คือ สิบห้า ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ ไม่ได้มีให้หยอด เราจะต้องใช้ออคโตพุสในการ สแกน สแกนจ่ายแล้วกดออกมานะคะ ตอนแรกก็หาที่หยอดตั้งนาน แล้วก็เหรียญก็ไม่พอด้วยนะคะ ไม่เหมือนที่ญี่ปุ่นเนาะ ญี่ปุ่นจะเป็นร้อย ร้อยเยน เอ้ย สองร้อยเยนแล้วแต่ แล้วแต่เนาะ เออ นะคะ เวลาเก็บก็จะอย่างนี้ อ่า เป็นที่เก็บสะสมเหรียญนะคะ เดี๋ยวจะเอาเหรียญที่บ้านมาใส่ อันนี้นะคะก็ เออ เออไม่มี <laughs> จำไม่ได้ ราคาเท่าไหร่ เพราะว่า พนักงานก็หาบาร์โค้ดไม่เจอ แล้วอยู่ดีก็ติ๊ดติ๊ด อ้าว จ่ายแล้ว <laughs> จ่ายไปแล้ว เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวขอไปดูราคาอีกทีนึงนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ แต่คิดว่าน่าจะไม่เกินร้อยไหม <laughs> คิดว่านะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสมุดสะสมเหรียญนะคะ ที่ตั้งใจมาหาเลย แล้วก็อุ๊ย ได้ลายที่ ที่แบบ limited ด้วยอ่ะ ได้เป็นลายร้อยปีนะคะ ก็เอาเลยนะคะ เพราะไปดูที่อื่นมาแล้ว แบบที่อื่นไม่ค่อยมี ก่อนหน้านี้เคยได้มาเล่มนึงเล็กๆ ก็ได้จากที่นี่เหมือนกันที่ฮ่องกงนะคะ อ่า ผ่านไป ผ่านไปหลายอย่างแล้วนะ เราก็จะเริ่มของเป็นของที่แบบมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ เป็นเอ่อสมุดใส่พาสปอร์ต อ่า ก็คือจากการมาเที่ยวครั้งนี้ก็คือเหมือนยังไม่มี เขาเรียกไม่มีปกพาสปอร์ตเลยนะคะ แล้วก็ไปเห็นเพื่อนแบบใช้ น่าใช้มากเลย ก็ว่าจะไปหาแล้วอ่ะเจอพอดี <laughs> เจอที่ดิสนีย์พอดีนะคะ น่ารักมากนะคะ ซื้อมาทั้งมิกกี้มินนี่เลย พาสปอร์ตเราจะมีกี่เล่มก็ได้ใช่ไหมหรือเอ้ยไม่สิ พาสปอร์ตเรามีเล่มเดียวเราจะมีปกกี่เล่มก็ได้อ่ะ เราก็มีทั้งมิกกี้มินนี่เลยค่ะ แล้วก็มีตุ้มด้วยเอออันนี้นะคะ อันละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เท่านั้นนะคะในฮ่องกงดอลลาร์ น่ารักมาก Limited Edition นี่ นี่นี่ปักอย่างดี ลายปักอย่างดี เออ อันนี้พาสปอร์ตไปแล้ว ยังไม่หมดแค่นั้น เราไม่ได้ตั้งใจซื้อของจริงๆหรอเนี่ย <laughs> เอาไปที่โซนยังของของใช้อยู่ของใช้อันนี้ ต้องมีไหมเนี่ย ต้องมีไหม ถ้าเพื่อนคนไหนที่เคยแบบมาบ้านของเขาก็จะแบบเห็นเนอะว่าบ้านเราอ่ะจะเป็นแบบธีมดิสนีย์เลย ขนาดแบบพรมเช็ดเท้าก็เป็นมิกกี้ แต่มิกกี้อันนั้นมันแบบเซินเจิ้นอ่ะ <laughs> เนาะก็หาซื้อเอาในเมืองไทยนั่นแหละค่ะ แต่นี่พอดีมาเจอถึง พรมเช็ดเท้า ที่ดิสนีย์ของแท้ copyright ของแท้แน่นอน ปักอย่างดี แล้วจะบอกว่า นุ่ม นุ่มมาก นุ่มแบบ เหยียบลงไปแล้วอ๋อต้องมี <laughs> ต้องมี แต่ไม่รู้ว่าซักแล้วจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวต้องไปดูว่าแบบเออซักได้ไหมโหดูดูดูขนาด label เขายังเป็นลายมิกกี้ของแท้แน่นอนนะคะ เออ นุ่มมาก อันนี้ดีมาก อันนี้เท่าไหร่เนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ฮ่องกงดอลลาร์เท่านั้น แพงกว่า แพงกว่าทุกอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ เออ แต่มันผืนใหญ่นะ ดีมาก นุ่มมากนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปใช้ที่บ้าน ถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกที นี่ยังไม่ตั้งใจซื้อนะ ยังไม่ตั้งใจซื้อ เรามาโซน อ่ะ เสื้อผ้า <laughs> เสื้อผ้าเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ บอกเลยว่าไม่ตั้งใจ แต่ว่า มันลดราคา เขาบอกโหลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ สวยเปล่า น่ารักมาก คือกำลังจะมีแผนว่าเดี๋ยวอยากจะไปดิสนีย์ที่อเมริกา คิดว่าหนาวแน่ หนาวแน่ เออ แล้วก็อุ๊ย อ่ะ เจอแขนยาว หนาดี ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ สักหน่อย ขอสักหน่อย ก็ไปดูมาราคานะคะ ราคาเต็มเนี่ยมันคือ สามร้อยสี่สิบเก้าฮ่องกงดอลลาร์ พอมันลด ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็เหลือแค่ร้อยเจ็ดสิบกว่าเอง ถูกจะตาย <laughs> ถูก ถูกมาก น่ารักด้วย เออ ก็เลยจัดไปนะคะ เสื้อ อ่า ว่าไม่ได้นะคะ เสื้อ ต่อ ยัง ยังไม่หมด นี่ไม่ตั้งใจซื้อมาต่อกันที่อ่ะพวงกุญแจก่อนนะคะ กรุบกริบน่ารักนะคะ ทุกคน อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ มานี่ Duffy and Friends คือ คือ number one นะคะ คือเป็นพระเอกของที่นี่นะคะ ก็ไม่มิกกี้มินนี่แล้ว อ่า อันนี้ก็จะเป็นเหล่าเพื่อนนะคะ เหล่าเพื่อนของดัฟฟี่นั่นเอง อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย เจราโทนี่นะคะ เจราโทนี่ <laughs> นะคะ แล้วก็น้องหมา น้องหมา น้องหมานะคะ น้องหมาของเรา อันนี้น่าจะราคาเท่ากันเนาะ อันนี้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้สิบหรอ สิบ สิบ สิบดอล สิบดอลหรือเปล่า สิบดอลลาร์หรือเปล่า อ๋อร้อยยี่สิบเก้าค่ะร้อยยี่สิบเก้า ไม่ คือตอนแรกเห็นตัวเลขจากหนึ่งหนึ่งเอสิบหรือเปล่าอ่าร้อยกว่าร้อยกว่ากว่าเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหตัวตัวแค่นี้ร้อยกว่านะคะสองตัวสองร้อย แต่เดี๋ยวเรามีเจ้าหญิงของงานน้องน้องไม่มาไม่ได้อ่ะดัฟฟี่ and Friends แต่ไม่มีดัฟฟี่ไม่มีตุ๊กตาดัฟฟี่ตอนนี้หลบไปนะคะตอนนี้เป็น เวลาของลินดาเบล น้องลินดาเบลจะบอกว่าน้องอ่ะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเกิดเลยเกิดที่นี่นะคะในปีนี้ดังนั้น นะคะโหนี่แค่น้องเปิดตัวเนี่ยกล้องถึงกับสั่น <laughs> มีเอฟเฟกต์กล้องถึงกับสั่นเลยทีเดียวนะคะน้องลินดาเบลของเรานะคะตัวนี้นะคะอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเก้าเท่านั้น น่ารักปะ น่ารักเขาบอกว่าคนจับแล้วเนี่ยนุ่มแบบขนแบบโอ้โห ขนมันดูแพงอ่ะสองตัวนี้หลบไปอ่ะตัวละร้อยกว่าเนี่ยหลบไปก่อน <laughs> นุ่มมากถือแล้วโอ้เข้าไหม น่ารักมาก เนี่ยน่ารักมากเพิ่งออกด้วยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะคูปองลดราคาอะไรทั้งสิ้นที่คุณได้จากที่โรงแรมนะคะลดไม่ได้ค่ะบอกเลย <laughs> ของใหม่เพิ่งออกลินดาเบลไม่ลดราคาซื้อไปค่ะราคาเต็มนะคะน่ารักมาก แบบใครมาจับนี่ต้องอยากได้อะบอกเลยน้องน่ารักมาก ผ่านไปนะคะโซนตุ๊กตาของเราโซนตุ๊กตาของเรา ยังไม่หมด ยังไม่หมดแต่ยังไม่ถึงไฮไลท์เพราะมันจริงๆมันมีของที่เราอยากจะซื้อนอกจากที่จะเป็นไอตัวสะสมเหรียญเมื่อกี้นะคะอันนี้ไม่ตั้งใจแล้ว <laughs> อันนี้ไม่ตั้งใจ อันนี้กระเป๋ากระเป๋ามิกกี้นะคะแบบอันเล็กๆคือตอนแรกไม่ตั้งใจแล้วพอดีอ่ะถือมาทาบเนี่ยอ่ะดู เฮ้ย เฮ้ยมันเข้ากับชุดป่ะมันเข้ากับชุดป่ะ <laughs> ได้ เข้ากับชุดมากน่ารักมากนะคะเป็นกระเป๋าแบบสะพายข้างคิดว่าเป็นสะพายข้างนะคะข้างในเป็นแบบ เป็นสายโซ่เป็นสายหนังแล้วเป็นโซ่โซ่สีทองนะคะ อ่าเดี๋ยวไว้ค่อยไปแกะที่ที่บ้านอีกทีนึงนะคะแต่ยังไม่ขอแกะเดี๋ยวเก็บเก็บไม่ได้ นะคะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าดอลลาร์เท่านั้นนะคะไม่แพงแปลงเป็นเงินไทยไม่กี่กี่บาทเออ <laughs> ไม่แพงไม่แพงสำหรับการเป็นกระเป๋ามิกกี้เมาส์นะคะไม่แพงเลยแล้วก็แบบดีไซน์ไม่ซ้ำที่ไหนแน่นอน ซิปเป็นหัวใจน่ารักสุดๆอันนี้เดี๋ยวคิดว่าได้เห็นได้เห็นโฉมนี้แน่นอนเดี๋ยวเอาไปเที่ยวด้วยครั้งหน้าต้องได้แม้มันจะแบบคิดว่าใส่มือถือได้ใส่ตังค์ได้พอแล้วพอแล้ว ที่เหลือก็เดี๋ยวไปซื้อเอา อันนี้จริงๆคือคือจริงๆอ่ะเรามีแล้วอ่ะจริงๆเรามีแล้วก่อน แต่คือทุกครั้งที่ไปดิสนีย์นะคะหยงจะไปแวะแพนโดล่าเสมอ เพราะว่าเราก็เป็นสาวน้อยแพนโดล่าเนอะเผื่อมีอะไรใหม่ๆออกมานะคะ ซึ่งตอนไปฮ่องกงเอ้ยไม่สิตอนไปญี่ปุ่นเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรใหม่ ก็คือไปสะสมมาแล้วนะคะ ก็คือมีมีมีที่เป็นปราสาทโตเกียวดิสนีย์เรียบร้อยแล้วนี่ นะคะแล้วก็มีปราสาทฮ่องกงแล้วด้วย นี่ ดังนั้นคือตอนตอนที่มาครั้งนี้ไม่คาดหวัง ไม่คาดหวังเลยว่าจะมีอะไรไหมปรากฏไปถึงอ้าวคนขายบอก นี่ ปราสาทฮ่องกง ก็เลยถามอ้าวแล้วพี่อ้าวแล้วที่หนูซื้อที่ใส่ใส่แบนๆเนี่ย มันก็ปราสาทฮ่องกงไม่ใช่หรอเขาบอก no no อันนี้ไม่มีขายอีกต่อไปอ้าว limited edition เฉย <laughs> ไม่มีแล้ว เพราะเพราะอะไร เพราะว่ารอบที่แล้วอะหยงมา ถ้าใครถ้าใครเคยตามอ่านไดอารี่ครั้งที่แล้วนะคะ คุณจะเห็นว่า เฮ้ย อ่ะหยงมาที่ฮ่องกงดิสนีย์แล้วหนึ่งครั้งมาพักที่ที่นี่ด้วย Explorer Lodge นะคะ ที่เดิมเลย ปรากฏว่าปราสาทปิดปรับปรุงแบบคลุมผ้าหมดเลยไม่เห็นเลยปราสาทเป็นไง แต่เขาบอกว่าเนี่ยคือปราสาทที่ฮ่องกง ของแพนโดล่าก็คือทรงนี้ก็คือทรงเดียวกันเลยอ่ะคุณซื้อไปสิอ่ะซื้อมาแล้ว ไม่เคยเห็นของจริง ไม่เคยไม่เคยได้ถ่ายกับของจริง ก็แบบอ๋อปราสาทที่ทรงแบนๆเนอะปราสาทของอะไรก็ไม่รู้ ปรากฏมาครั้งนี้นะคะ เราได้เห็นปราสาทใหม่ของเขาสวยงามสวยตระการตา เดี๋ยวเราจะลงในสตอรี่ก็ใน ใน วาย วาย Diary ให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าแบบเฮ้ยของใหม่เขาเป็นยังไงคะซึ่งเขาบอกว่านี่ไง นี่ไงปราสาทใหม่ ปราสาทใหม่ เอาไปสิ เอาไปสิ เท่าไหร่เอง เท่าไหร่รู้ไหมคะ แปดร้อยเก้าสิบเก้าฮ่องกงดอลลาร์เท่านั้น เออ นี่ ก็เอาไปสิ อ่ะ ก็ต้องเอามานะคะ มันเป็นปราสาทใหม่ เดี๋ยวจะมาใส่ใน ในพวงนี้ เออ พวงสะสม สะสมปราสาทนะคะ อย่างนี้เราก็มีเกินแล้วตอนแรกคิดว่าจะมีปราสาทแบบหกอันล้อมพอดี แล้วก็มีเนี่ย พอดีว่าเป็นคนชอบเบลเนาะ ก็เลยเป็นกุหลาบอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปคิดอีกทีนึง <laughs> จะจัดแจงไงกลายเป็นฮ่องกงมีสองปราสาทเฉยแล้วอีกหน่อยถ้าเขามี renovate อีกสงสัยจะมีมากกว่านี้นะคะ ตอนแรกเรามีแค่หกก็พอแล้วอะไรอย่างนี้ ปรากฏว่าหมดแล้วนะคะสำหรับของที่ไปช้อปปิ้งมาในครั้งนี้โดยที่ไม่ตั้งใจซื้ออะไรเลย ไม่ตั้งใจ <laughs> นี่คือไม่ตั้งใจนะคะ ก็ได้มาทั้งหมดเท่านี้นะคะ ก็ ใครชื่นชอบนะคะ ก็ติดตาม subscribe ไว้ได้นะคะ ก็ถ้าเราคิดว่าปีนี้อาจจะมีไปอีกนะคะ อย่างที่บอกเดี๋ยวอาจจะมีไปอเมริกาหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะคะ ก็อาจจะมีไปอีก ก็เดี๋ยวมารีวิวว่าจะซื้ออะไรไหม อันนี้ก็คือฮ่องกงแบบไม่คิดว่าจะซื้ออะไร ก่อนหน้านี้เคยถ่ายของญี่ปุ่นไปแล้วแต่ไม่ได้รีวิวของหนูถ่ายแค่รูป ก็จะเห็นว่าของญี่ปุ่นเยอะมาก อันนั้นตั้งใจซื้อจริงนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปดูว่าเดี๋ยวถ้าไปอเมริกาจะแบบซื้อไหม เออซื้อไหมไม่เคยไปมาก่อนเลยจะซื้อไหมนะคะ นี่อ่าวางโชว์ให้ดูนะคะ ใครอยากได้อะไรนะคะ เชิญค่ะ ตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ที่ฮ่องกงแต่ยงไม่ขาย <laughs> มาเปิดแผงขายให้ทุกคนนะคะอ่ะให้ดูให้ดูเฉยๆว่าเอ้ยของมันน่ารักดูสิมันต้องมีไหมมันต้องมีแล้วไหมอ่ะคุกกี้นะคะอ่าสมุดอะไรอย่างเงี้ยน้องลานาเบลไม่บังไม่บังไม่บังน้องนะคะ โอเคหมดแล้วนะคะ ก็ล่ำลากันก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สุดยอด จบที่